สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับเซฟเจ้าไฟล์ PDF นะครับที่อยู่บน Google Drive นะครับลงมาบนเครื่อง iPhone ของเรากันครับผมแบบนี้เลยจะอยู่ในแอปไฟล์นะครับวิธีการทำนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Google Drive ของเพื่อนๆนะครับตรงที่ไฟล์ PDF ของเพื่อนๆอยู่นะครับแล้วก็ให้สังเกตทางด้านหลังของไฟล์ PDF ที่เราต้องการจะดาวน์โหลดลงเครื่องได้เลย เขาจะมีจุดๆๆ3อันอยู่แบบนี้ ให้เรากดลงไปได้เลยครับผม ในส่วนของเมนูทางด้านล่างนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่เมนูที่ชื่อว่าเปิดในนะครับถ้าเกิดเป็นภาษาอื่นนะครับ สังเกตที่รูปไอคอนทางด้านหน้าเอานะครับผม แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ เขาจะขึ้นเมนูแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากดไปที่บันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับที่เป็นไอคอนรูปโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับผมชึบ จากนั้นเราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการบันทึกไปที่โฟลเดอร์ไหนนะครับ
Okay.
ในส่วนตรงนี้ถ้าเกิดของใครต้องการสร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็กดไปที่รูปโฟลเดอร์ทางด้านบนแบบนี้ แล้วก็ใส่ชื่อโฟลเดอร์ไปได้เลยเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูใหม่เลยนะครับ แล้วก็กดไปที่เสร็จสิ้น จากนั้นเราก็กดไปที่โฟลเดอร์นั้นนะครับ ที่เราสร้างใหม่ แล้วก็กดไปที่ปุ่มบันทึกมุมขวามือด้านบน และเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเราไปเปิดแอปไฟล์ของเราขึ้นมานะครับชึบ แล้วก็ลองไปที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ด้านในก็จะมี PDF ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เราสามารถกดขึ้นมาดูได้ตามปกติเลยครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิป และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ